กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม ROV Meta ฮะ ROV Meta นะฮะ ตอนแรกทุกคนเข้าไปในลิงก์ผมเลย โอเคผมลิงก์ผมหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ให้คุณกดตรงนี้ฮะ กดเลย กดไปหนึ่งทีฮะ กดดาวน์โหลดฮะ นี่ฮะมันก็ทำการดาวน์โหลดให้ รอแป๊บนึง นะฮะ โอเคผม เดี๋ยวผมตัดไปตอนมาเสร็จเลยนะฮะ โอเคผมถ้าใครโหลดเสร็จแล้ว ก็เข้ามาในแอปแตกไฟล์เลยนะฮะ นี่ คุณพิมพ์ว่าแอปแตกไฟล์นะฮะ พิมพ์เลยแอปแตกไฟล์ คุณก็ดาวน์โหลดฮะ คุณดาวน์โหลดเสร็จแล้ว แล้วก็ ดาวน์โหลดลิงก์ผมเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ คุณก็เข้ามา แอปแตกไฟล์เลยฮะ แล้วกดเข้ามาตรงนี้ แล้วก็เลื่อน นี่ฮะ มันก็ไม่ยากเลย กดคลิกไปทีนึง กดตรงนี้ฮะ ข้างบนสุดเลย กดไป นะฮะ กดติดตั้งฮะ นี่พื้นที่ผมจะไม่พอเดี๋ยว ผมไป ลบอะไรก่อนนะฮะ โอเคผมน่าจะได้ละ กดไปทีนึง กดตรงนี้ฮะ เมื่อกี้ผมไปลบ มานะฮะ มาดูว่าได้ไหม มันใช้พื้นที่เยอะ กดติดตั้ง โหไม่ได้อีกแล้วแป๊บนึง ขอไปลบอะไรแป๊บนึงฮะ ครั้งนี้ต้องได้ทุกคน ได้แล้ว ได้แล้วแหละ ผมไปลบอะไรแล้วนะฮะ กดติดตั้ง โห อะไรวะเนี่ย ขนาดผมลบวันพันแมนเซิร์ฟจีนแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคฮะ น่าจะได้แล้วล่ะ กดติดตั้งเลย มาดูฮะว่าได้ไหม ได้แล้วทุกคน กว่าจะได้เนี่ยก็ลบเยอะเหมือนกันนะฮะ นี่ ก็รอไปฮะ รอสักครู่นะ รอสักครู่นะฮะ มันก็จะดาวน์โหลดเสร็จ กดเปิดเลยฮะ ได้แล้ว กดยืนยันอนุญาตเลย เล่นได้จริง 100% เลยฮะ สีเหลืองนี้ฮะกดไป อาจจะดาวน์โหลดนานอยู่นะฮะ โอเคผมเดี๋ยวผมตัดไปตอนมันดาวน์โหลดเสร็จเลยนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ เกิดการ เด้งอันนั้นขึ้นมานะฮะ โอเคผม ได้ละ นี่ รอฮะ กดติดตั้งเลย โอ้โหคือ ROV Beta นี่คือต้องใช้พื้นที่เยอะมากนะฮะ ถ้าใครจะโหลดนี่ต้องใช้พื้นที่มากเยอะมากเลย ต้องไปลบอีกแล้วทุกคน มาขอให้ได้คราวนี้ครับ มาต้องได้ละ นะคราวนี้ผมต้องได้ละ โอเคฮะได้ละ มาแล้วฮะ กว่าจะโหลดได้ มา กว่าจะโหลดได้เนี่ยทุกคนต้องใช้พื้นที่เยอะมากนะฮะ ROV Beta ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า นะ ก็พูดอย่างนี้แหละ ผมปกติผมจะพูดอย่างนี้แหละ ROV Beta โอ้โหทุกคนผมลบไปเท่าไหร่นะขอไปลบก่อน พอได้น่าจะได้แล้วนะฮะ กดติดตั้งเลย น่าจะได้แล้ว ขอให้ได้ด้วยเถอะ ลบมันเท่าไหร่แล้วเนี่ย ต้องได้แล้วฮะ ว่ามันต้องได้แล้วล่ะ ได้ละ รอ น่าจะให้รอ รอแป๊บนึงฮะ อ๋อมากดเปิด โอเคทุกคนได้แล้ว ไม่รู้มันจะมีอะไรให้ เราอีกไหม หรือ น่าจะเล่นได้แล้วนะฮะ หรือเปล่า ต้องดูก่อน มา น่าจะนาน เดี๋ยวผมตัดไปตอน ดาวน์โหลดเสร็จเลยนะฮะ โอเคฮะ ได้ละ กดมา Facebook เลย นะฮะ โอเคฮะ ได้แล้ว เข้าเลย เข้าไป ต้องใช้พื้นที่เยอะมากฮะ บอกคำเดียว นะฮะ ได้แล้ว นะ นี่ฮะ เบต้าจริง นี่ ROV เบต้า เป็นไงทุกคน นะ ทุกคนดูสิ ทุกคนดูโห ซื้อเลย โคตรถูก บอกคำเดียวก็ถูก ถูกจัด ถูกจัด ซื้อให้หมดใน ROV เลยฮะ ซื้อให้หมดเลย ต้องมีทั้งหมดอะ ตอนนี้ ซื้อ อ้าว ตังหมด <laughs> ตังหมดละ ไม่เป็นไรฮะ โอเคฮะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่น ROV Beta ก็คอมเมนต์มาฮะ โอเคผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยฮะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ